เงิน โชคลาภ เสน่ห์เมตตา ค้าขาย เรียกเงินเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์ค่ะนี่คือความหมายของยันตัวเลขชุด 4289 และ 6395 4289 คือชุดคู่เลขมงคลที่ถูกนำมาเขียนเป็นยันตัวเลข 42 เมตตามหานิยม เสน่ห์วาจา ค้าขายดี เรียกเงินเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์ 28 คู่เลขมงคลตระกูลหงส์เรียกเงินเรียกทรัพย์ก้อนใหญ่เข้ามา อำนาจบารมีลูกน้องเกรงใจ 89 แคล้วคลาดปลอดภัย ถ้าอยู่ในเบอร์มือถือ ส่งผลให้คนคนนั้นแคล้วคลาดจากพยันตราย เรื่องร้ายเรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็ก เรื่องเล็กกลายเป็นไม่มีเรื่อง ด้วยพลังงานของคู่เลข 89 อีกทั้ง 89 ยังมีความหมายในเชิงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อนำชุดคู่เลข 4289 มาประกบกัน ก็จะส่งผลดีในเรื่องของการค้าขาย เสน่ห์เมตตา เรียกเงินเรียกทรัพย์ ชุดคู่เลข 6395 ส่งผลในเรื่องโชคลาภ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภจากการค้าขาย เสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัล หรือแม้กระทั่งการเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือน ด้วยมีชุดคู่เลข 63 63 มีความหมายในเรื่องของเสน่ห์ เสน่ห์ที่ได้เงิน ได้ช่องทางได้โอกาสทางด้านการเงิน 39 เป็นชุดคู่เลขโชคแห่งชัยชนะ เมื่อนำ 639 มาประกบกัน จะเป็นชุดคู่เลขศาสตร์ชั้นสูง มีความหมายในเรื่องของโชคลาภที่จะช่วยดึงดูดเงินเข้ามา 95 เป็นชุดคู่เลขมงคล มีความหมายในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การรู้จักปล่อยวางเมื่อมีปัญหาหรือมีอุปสรรคเข้ามา ค่ะจะเห็นได้ว่าชุดคู่เลข 4289 และ 6395 จะมีคู่เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าคอยประกบ ซึ่งเป็นเคล็ดลับในการเขียนยันตัวเลข ปกติแล้วการนำคู่เลขมงคลมาใช้ ซึ่งจะต้องใช้คลื่นของโทรศัพท์มือถือ เป็นตัวส่งพลังงานในด้านดีหรือไม่ดีตามความหมายของชุดคู่เลข แต่การนำชุดคู่เลขมาใช้ โดยให้เกิดพลังงานในด้านดี โดยที่ไม่ใช้คลื่นของโทรศัพท์ จะต้องมีชุดคู่เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าคอยกำกับ และแน่นอนค่ะ ชุดคู่เลขที่เราใช้จะต้องเป็นชุดคู่เลขมงคล และมีการวางตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหมาะสม อีกทั้งจะต้องมีการใช้พลังบุญเข้าช่วย ซึ่งก็จะต้องมีวิธีการใช้พลังบุญยังไง ให้ได้ผลดีในขณะที่เราใช้ยันตัวเลข ค่ะ นี่คือความหมายของยันพลังตัวเลขชุด 4289 และ 6395 ซึ่งมีหลายท่านได้นำชุดคู่เลขทั้ง 2 ชุดนี้ไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ ได้ผลดีในเรื่องการเงิน ดังจะเห็นได้จากรีวิวใน YouTube ท่านไหนที่มีความสนใจ ลองนำชุดคู่เลข 2 ชุดนี้ไปใช้ดูนะคะ ชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วท่านจะได้รับข้อมูลดีๆในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน ซึ่งเราจะได้นำมาเสนอในคลิปต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาสตร์ตัวเลข ศาสตร์ฮวงจุ้ย ศาสตร์ญี่ปุ่น หรือแม้กระทั่งวิธีการใช้กฎแรงดึงดูด รวมถึงยันต์คาถา เรียกได้ว่ารวมทุกศาสตร์ที่จะทำให้ท่านมีสภาวะทางการเงินที่ดีขึ้น กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราได้จัดทำให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย ไม่ว่าจะเป็นลักษณะกระเป๋าสตางค์ทรงยาว มีซิปรอบ มีช่องใส่บัตร 8 ช่อง การจัดวางด้านในให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย รวมถึงการจัดทำสีของกระเป๋าสตางค์ตามหลักฮวงจุ้ย และตามหลักสถิติของชาวญี่ปุ่น เพื่อจะช่วยในการดึงดูดเงิน ดึงดูดโชคลาภมาให้กับผู้ที่ใช้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลข และยังได้เพิ่มศาสตร์แห่งตัวเลข ด้วยการลงยันต์ตัวเลขในกระเป๋าสตางค์ด้วยชุดคู่เลข 4289 และ 6395 ซึ่งหลายท่านที่ได้ใช้ชุดคู่เลขนี้ ต่างได้นำประสบการณ์ดีๆมาแชร์ไว้ใน YouTube หลายท่าน การลงยันต์เศรษฐีพุทธคุณ โชคลาภ ค้าขาย เสน่ห์เมตตา ไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อช่วยเรียกเงินเรียกทรัพย์ให้กับผู้ใช้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลข กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขยังได้ออกแบบโลโก้ให้เป็นสัญลักษณ์สากล เพื่อช่วยในการดึงดูดเงินจากทุกทิศทุกทางไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่ง ดวงตาลึกลับแห่งเทพเจ้าที่จะประทานความมั่งคั่งร่ำรวยมาให้ เครื่องหมาย S ดอลลาร์สหรัฐดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์ทุกสกุล เครื่องหมาย Infinity เงินโชคลาภและความมั่งคั่งอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เราได้ออกแบบกระเป๋าสตางค์ทรงยาวให้มีสายคล้องที่ถอดเก็บได้ พร้อมจี้ที่ได้จัดทำพิเศษ ให้มีสัญลักษณ์ S ดอลลาร์สหรัฐ และเครื่องหมาย Infinity สัญลักษณ์มงคลดึงดูดเงิน กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราเป็นกระเป๋าสตางค์หนังแท้รับประกัน 1 ปีเต็ม ผ่านพิธีปลุกเสกแล้วทุกใบ ท่านไหนที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไปแล้ว เรามีคลิปพิเศษที่มอบให้เฉพาะลูกค้าของเรา วิธีการเปิดกระเป๋าสตางค์เรียกเงินเรียกโชคลาภตามศาสตร์แห่งญี่ปุ่น การนับวันเดือนปีเกิดให้ถูกต้องตามหลักโหราศาสตร์ การใช้พุทธคุณของยันเศรษฐี และยันตัวเลข เพื่อดึงดูดเงินโชคลาภค้าขายเข้ากระเป๋าสตางค์ได้ตลอดเวลา เรียกได้ว่าคลิปนี้สามารถใช้ได้จนกระเป๋าสตางค์พังเลยทีเดียวค่ะ สนใจทักมาได้นะคะที่ LINE ID รับทรัพย์ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ